มาเที่ยวค่ะ มาดูบรรยากาศนี่ค่ะ สวยค่ะ ดอกมีแบบดอกไม้อะไรแบบนี้เดินมาตรงนู้นอ่ะ มันจะเห็นสวย อยู่ใกล้อยู่ไกลก็มาได้
บรรยากาศความคึกคักที่บ่อน้ำร้อนเบตง ตำบลตะเนาะแมเราะ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ถูกเนรมิตด้วยแสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่ โคมไฟหลากสี ระยิบระยับสะท้อนผิวน้ำร้อนอย่างสวยงาม เป็นสีสันที่นานๆจะได้พบเห็น โดยอบจ.ยะลาดำเนินการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการจัดกิจกรรม ชมชิมช้อปใต้สุดสยาม Betong Hotspring Festival เป็นประจำทุกปี ซึ่งกิจกรรมนี้มีทั้งความบันเทิงบนเวที การแสดงศิลปวัฒนธรรม นิทรรศการสิ่งมีชีวิต สวนสนุกพาเพลิน การแสดงและจำหน่ายสินค้าจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่ รวมถึงมีร้านค้าร้านอาหารท้องถิ่นมาให้บริการนักท่องเที่ยว นับว่าเป็นการกระจายรายได้ให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ และยังเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวให้กับจังหวัดยะลาอีกด้วย
กิจกรรม ในครั้งนี้นะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวนะครับ กระตุ้นให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีกิจกรรม นะครับขึ้นในกลุ่มจังหวัดยะลานะครับแล้วเราจัดขึ้นที่บ่อน้ำร้อน ซึ่ง บ่อน้ำร้อนนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่พี่น้องประชาชนได้รู้จักกันอยู่แล้ว แต่การจัดงานชมชิมช้อปในครั้งนี้ ก็จะทำให้กระแสมีการจับจ่ายใช้สอยนะครับ ซึ่งมีพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับนอกจากที่จะได้มาเยี่ยมชมแล้วเนี่ย ก็ได้มีกิจกรรมบันเทิงเพื่อที่จะรู้จักเบตงนะครับได้มากขึ้น
หนึ่งในกิจกรรมที่น่าสนใจในงานชมชิมช้อปใต้สุดสยาม Betong Hotspring Festival คือการที่อบจ.ยะลาบูรณาการกับมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จัดแสดงนิทรรศการซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมจีนฮักกาเบตง ชูอาหารท้องถิ่นวัฒนธรรมจีนที่พี่น้องมุสลิมสามารถทานได้ โดยเฉพาะเบตงมีพื้นที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียและสิงคโปร์ การรังสรรค์เมนูให้เป็นอาหารฮาลาลจะสามารถขยายตลาดการท่องเที่ยวได้เพิ่มมากขึ้น
ในการจัดบูธในครั้งนี้ค่ะเราก็ได้นำเอาอาหารนะคะซึ่งเป็นอัตลักษณ์ที่หาทานได้ยากของชาวฮากาค่ะก็คือลูกชิ้นมะละกอค่ะเพราะว่า เป็นอาหารที่คนฮากาค่ะจะชอบทานกันเป็นอาหารว่างจะไม่ค่อยได้มีขายทั่วไปแต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกชิ้นแคะหรือว่าเต้าหู้ยัดไส้เนี่ยเราก็จะสามารถหาซื้อได้ทั่วไปค่ะวันนี้เราก็จะมีการแบบสาธิตวิธีการทำลูกชิ้นมะละกอด้วยค่ะแล้วก็ให้ผู้ที่เข้ามาอยู่ในบูธเนี่ยได้ชิมลูกชิ้นมะละกอด้วยค่ะหลายๆท่านนะคะยังไม่ทราบเลยค่ะว่าในอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเราเนี่ยค่ะมีกลุ่มฮักกาที่มีความเข้มแข็งแล้วก็มีวัฒนธรรมที่เข้มแข็งมากๆเลยค่ะในการที่เขายังดำรงวิถีชีวิตที่เป็นฮักกาค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารที่ยังเป็นอาหารท้องถิ่นของเขาแล้วก็อาชีพที่ยังไปทำอาชีพเกษตรกรรมเหมือนเดิมค่ะ
อำเภอเบตงนั้นเนี่ยนอกจากจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่นี่แล้วนะครับมันก็จะมีสกายวอล์กนะครับมันก็จะมีสวนดอกไม้มันก็จะมีอุโมงค์ปิยมิตรซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติที่มาแล้วประทับใจนะครับคนที่มาเบตงนี้อาหารอร่อยคนดีบรรยากาศเยี่ยมครับ
ชมชิมช้อปใต้สุดสยาม Betong Hotspring Festival นับว่าเป็นการสร้างจุดขายการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ พร้อมทั้งยังเป็นการร่วมอนุรักษ์ รักษาศิลปวัฒนธรรมและกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งอบจ.ยะลาไม่ได้หวังเพียงกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นเท่านั้น แต่เป้าหมายสำคัญเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดยะลาให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก ควบคู่ไปกับการสร้างความสุขให้กับคนในพื้นที่ พร้อมกับสร้างรายได้พัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เพราะฐานที่มั่นคงจะทำให้เศรษฐกิจดีอย่างยั่งยืน เมื่อเศรษฐกิจดี โครงสร้างพื้นฐานที่ดีก็จะตามมา สู่คุณภาพชีวิตที่ดีอย่างมั่นคง